กระดิ่งทองเพชรดอนคำกระดิ่งทองเพชรดอนคำ มัดกัน เรือมาไกลแต่ค่าสักลากหลาย ของฟ้ามหาราชลูกหนึ่งนะครับ ของฟ้ามหาราชเจียมเก่า ลูสาม ลูสามนี่ โลสี่ โอ้กระดิ่งทองยูโร3นะครับกระดิ่งทองยูโร3เพชรดอนคำยูโร4ของฟ้ายูโร1พรวิสุทธิ์โล2พรวิสุทธิ์โล2นะครับ ของฟ้าโล1พระวิสุทธิ์โล2แล้วก็ที่กระดิ่งทองโล3เพชรดอนคำโล4ตอนนี้4กับ1นะครับ โอ้โห กระดิ่งทองเพชรดอนคำกระดิ่งทองเพชรดอนคำ มัดกัน เพชรดอนคำครับ เพชรดอนคำครับ กระดิ่งทองนะครับ ต้องเบิ่งกล้องนะครับ พรพระพิสุทธิ์เข้าที่ 4 หงส์ฟ้าที่ 3 หงส์ฟ้าที่ 3 นะครับ โอเคครับ รู้เรื่อง
นี่แหละโยมเจ้าอยู่บ่ มันยังเว้นเพื่อนอัดใส่กันเต็มหมดเลยบาดนี้ จัง 1,000 คัดคนเข้าบาดนี้เพื่อเจ้า นี่แหละคัดคนใส่กันเนี่ยมันยังเว้น โอ้ย แม่น หงส์ฟ้ากระดิ่งทอง ทองที่ 10 ที่ 4
ที่บ่ได้เล่น คนคือแต่ซีครับ ใครได้เขาหยาดเนาะ
แสนชัยครับ แม่น แสนชัย โอเค เดี๋ยวเราสองหน่อย
เพชรดอนคำครับ เพชรดอนคำนะครับ ที่ 1 นะครับ ที่ 2 ที่ 2 ธิดากระดิ่งทอง ที่ 3 หงส์ฟ้ามหาราช